เดี๋ยวครับผมแมมมอส สอราชีครับ
วันนี้เจอกับ เพชรโชคชัยนะวันนี้ร้อยเท่าไหร่อะ
125ครับ
เป็นไงเหยียบตาชั่งว่าเช้าพอดีเลยดิ
ครับผม
ซ้อมอยู่กับพี่คอมเพชรใช่ไหมกี่วันนะซ้อมมา
เดือนกว่า
เราเป็นมวยประเภท
เข่าครับ
เข่านะเราชกมวยมากี่ครั้งในชีวิต
60-70 ครั้งครับ
60-70 นะล่าสุดเป็นไงผลงาน
ชนะคะแนนครับ
ที่นี่ไหม
ไม่ใช่ครับต่อยที่เกียรติจำรูญครับ
ที่ไหนที่ เขตจำรูนวันนั้นร้อยเท่าไหร่
125
วันนี้ก็ร้อย
125เหมือนกันครับ
เวทนี้โอเคเลยคุมไหมคุมไหมต้องคุมไหมทัก 3-4 โลได้ไหม
ครับผม
ประมาณนั้นนะ ล่าสุดก็คือชนะหรือแพ้
ชนะครับ
ก่อนหน้านั้น2ไฟต์เป็นไง
แพ้ครับ
แพ้แล้วก็มาชนะ
ครับผม
ช่วงหลังนี่สะดุด2ไฟต์ติดเลยนะเรากลับมาแจ้งเกินนะ
ครับผม
เจอเพชรธงชัยก็มีอะไรบ้างเพชรโชคชัยเนี่ย
มีเป็นมวยฝีมือมีตีนซ้าย
ความสูงความยาวน่าจะสูสีนะ
ครับผม
ไม่มีปัญหานะ
ครับ
งัดอะไรไปสู้วันนี้
นี่ต้องดูบนเวทีครับ
ก็แล้วแต่จังหวะยกต่อยกนะ
ครับผม
เราไปคนจากจังหวัด
สระบุรีครับ
ฝากแฟนคลับเชียร์หน่อย
ไฟนี้ผมเต็มที่แน่นอนครับฝากเชียร์เลยครับ
โอเคขอโชคดีครับแมมมอสครับ
สวัสดีครับผมเพชรโชคชัย VS มวยไทยครับ
วันนี้เจอกับแมมมอสนะวันนี้พิกัดเท่าไหร่
ครับผม 123ครับ
เราต่อให้เขา2 ปอนด์เลยนะเขา125เรา 123ไม่เคยชกกันนะ
ครับผม ครับ ไม่เคยครับ
เราซ้อมอยู่ที่
VS ครับผม
กี่วันได้ซ้อมมา
ประมาณ2 อาทิตย์ได้ครับ
เราสไตล์ไงมวย
ก็นอกได้ในได้ครับฝีมือ
เข่าส่วนมากจะเน้นเข่านะ
ใช่ครับ
ความสูงความยาวว่าเช้าถ่ายรูปใครยาวกว่า
ก็น้องก็น่าจะยาวหน่อยนึง
ยาวกว่านิดนึงเราน้ำหนักไปบ่อยเท่าไหร่
ประมาณ59กว่า60ได้ครับ
ชกมวยมาทั้งหมดกี่ครั้งแล้วเนี่ย
เป็นร้อยแล้วครับผม
เป็นร้อยนะ150 150เกินถึง
ไม่น่าจะยังครับ
ใกล้เคียงอะนะ
ใกล้เคียง
ล่าสุดชกไว้ที่
ไปที่ลำเลยครับ
เป็นไงวันนั้นผลงาน
แพ้ขุนพลเอิร์ธว่าเพชรทองคำ
แล้วก็อีก2ไฟต์เป็นไง
ก่อนหน้านั้นใช่ไหครับชนะพี่พันมงคล
แล้วก็
แล้วก็ชนะพี่อะไรนะเขาชื่ออะไรกอไก่กอไก่
คือชนะ 2ชนะ2มาสะดุดแพ้1 เวทนี้มันโอเคไหมล่ะ
ใช่ครับ โอเคครับเวทเนี่ย
ต้องคุมไหม
ก็
สักกิโลได้
ประมาณ3 โลกว่า3 โลครึ่งได้
ประมาณนี้นักมวยก็ประมาณนี้นะ
ใช่ครับ
เราเป็นคนจากจังหวัด
สระบุรีครับผม
ฝากแฟนคลับเชียร์ในวันนี้
สวัสดีครับก็ฝากพี่น้องชาวสระบุรีแล้วก็แฟนมวยทุกประเทศเป็นกำลังใจไฟต์นี้พร้อมแจ้งเกิดแน่นอนครับ
เราเป็นพี่หรือเป็นน้องเนี่ย
เป็นพี่ใครครับ
เรามีน้องไหม
มีเพชรดำแฝดเพชรดำคนละเซต
แต่คนละ ฝ่ายนะ โอเคขอโชคดีครับ
ผมครับผม
ครับ